มติการเลิกจ้างนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ของบอร์ดการบินไทยนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้เองยังคงมีความวุ่นวายอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางสหภาพแรงงานของการบินไทยนะคะเขาได้มีการไปรวมตัวกันและก็ขับไล่ประธานบอร์ดการบินไทยนายอำพลกิติอำพลออกไปนะคะเพราะว่ามองว่าการเลิกจ้างนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์นั้นไม่มีเหตุผลที่เพียงพอนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทการบินไทยนั่นเองนะคะทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยก็นำโดยคุณแจ่มศรีสุขโชติรัตน์นะคะประธานสหภาพแรงงานและก็รวมถึงพนักงานการบินไทยกว่า 200 คนเลยทีเดียวไปชุมนุมกันที่บริเวณด้านหน้าอาคาร 3 นะคะแล้วก็นำทั้งเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีตัวแทนเนี่ยขึ้นมาปราศัยกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเพื่อที่ต้องการขับไล่ประธานบอร์ดการบินไทยนายอำพลกิติอำพลจากการที่มีการเลิกจ้างคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะคะซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีกลุ่มพนักงานที่สนับสนุนนายอำพลกว่า100 คนเนี่ยร่วมชุมนุมสนับสนุนด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยการชุมนุมได้สลายแล้วแต่ว่ายังมีเอกสารจากทางสหภาพแรงงานถึงกรณีที่นายอำพลนั้นชี้แจงเรื่องต่างๆในการบินไทยอย่างเรื่องของการที่บอร์ดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกฎเยียวยาน้ำท่วมพนักงานเดือดร้อนใครรับผิดชอบรวมถึงบอร์ดสั่งลดค่าใช้จ่ายพนักงานแต่บอร์ดไม่ลดเบี้ยประชุมไม่ลดสิทธิประโยชน์และข้อความจริงเรื่องการจัดซื้อเครื่องบิน38 ลำในวงเงินกว่า 240,000 ล้านบาทนะคะ ก็ยังคงจะต้องจับตากันต่อไปสำหรับกรณีนี้นะคะความขัดแย้งภายในองค์กรนั่นเองนะคะมาดูเรื่องของการบริหารจัดการในด้านภาคของส่วนนโยบายการเงินกันต่อนะคะหลังจากที่ตอนนี้เองเรามีประธานแบงก์ชาติคนใหม่นะคะดร.โกร่งวีรพงษ์รามากูลนั่นเองนะคะหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว สิ่งแรกที่ทางดร.โกร่งอยากจะทำก็คือลดปัญหาการขาดทุนของแบงก์ชาตินะคะจากภาระส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยจ่ายในส่วนของดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยจ่ายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาระที่แบงก์ชาติต้องแบกรับอยู่นะคะและก็หนึ่งในวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาการขาดทุนตรงจุดนี้เนี่ยทางดร.โกร่งเนี่ยขอให้หน่วยงานต่างๆทั้งของภาครัฐทั้งของภาคเอกชนรวมไปถึงกลุ่มของรัฐวิสาหกิจที่มีแผนจะกู้ยืมเงินในอนาคตนะคะหันมากู้เงินในประเทศแทนค่ะโดยกู้เป็นสกุลเงินบาทนะคะไม่ไปกู้สกุลเงินอื่นๆเพราะว่ามันจะทำให้มีส่วนต่างตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าถ้าหากกู้เป็นสกุลเงินบาทแล้วก็จะช่วยให้เงินสำรองระหว่างประเทศของไทยนั้นไม่ปรับเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ด้วย และก็ยังถือว่าเป็นการช่วยลดภาระของแบงก์ชาติในการดูดซับสภาพคล่องลงได้ด้วยนะคะส่วนข้อเสนอที่จะให้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อศึกษาแนวทางการลดผลขาดทุนของแบงก์ชาตินั้นดร.โกร่งบอกนะคะว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นและต้องทำเพียงแต่คณะทำงานนั้นเนี่ยจะให้มีคนจากคณะกรรมการแบงก์ชาติร่วมด้วยหรือเปล่าอันนี้ทางดร.โกร่งบอกจะต้องหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติอีกทีหนึ่งว่าเห็นด้วยไหมนะคะ ส่วนทุนตอนนี้เนี่ยหากไปดูกันจริงๆเนี่ยทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเขามีทุนติดลบกว่า 420,000 ล้านบาทนะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไม่ควรจะติดลบขนาดนี้เพราะว่ามันอาจจะไปกระทบต่อความเชื่อมั่นได้โดยสาเหตุที่แบงก์ชาติมีส่วนทุนติดลบนั้นเพราะเกิดจากการทำหน้าที่ดูแลเสถียรภาพโดยรวมของเศรษฐกิจเพียงแต่เมื่อเสถียรภาพโดยรวมดูขึ้นนะคะแบงก์ชาติก็ควรเริ่มที่จะมาคิดแล้วว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ส่วนทุนติดลบมากเกินไปส่วนเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยตอนนี้ดร.กงบอกนะคะว่าเริ่มที่จะมีมากเกินไปรัฐบาลไม่ควรกู้เงินต่างประเทศมาเพิ่มควรใช้จากตลาดภายในแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้นำเงินสำรองระหว่างประเทศมาใช้นะคะหมายถึงว่าให้ใช้เงินดอลลาร์จากตลาดไม่ได้เป็นการเพิ่มระดับเงินสำรองนั่นเองนะคะ มาดูในฝั่งของตลาดทุนกันบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเรารวมไปถึงตลาดทุนนั้นเนี่ยทำให้ทางด้านของกรรมการและผู้จัดการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณจรัมพรโชติกเสถียรนะคะก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย เราเจอปัญหาวิกฤตยุโรปนะคะวิกฤตยุโรปที่ว่านี้ทำให้เกิดความผันผวนของตลาดทุนทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นของไทยด้วยนะคะและทาง ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าสถานการณ์ยุโรปที่ผันผวนเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนี้ไปอีกสักประมาณ3เดือนผลกระทบที่มาในรูปของสถาบันการเงินที่ถูกปรับลดอันดับเครดิตนะคะอันนี้เนี่ยถือว่าถึงแม้เหตุการณ์เนี่ยจะไม่รุนแรงเท่ากับปี 2551 แต่ว่าเม็ดเงินลงทุนเนี่ยไม่ได้กลับเข้ามาลงทุนในเอเชียมากอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ดังนั้นก็อยากจะเตือนให้นักลงทุนนะคะระมัดระวังในการลงทุนโดยช่วงนี้เนี่ยใครที่มีพอร์ตการลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นมากๆเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยับโยกย้ายนะคะไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้ให้มากกว่านะคะเพราะว่ามีสัดส่วนความเสี่ยงที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงภายใต้วิกฤตภาวะยุโรปนั่นเองนะคะสถานการณ์ของตลาดหลักทรัพย์ในตอนนี้คุณจรัมพรบอกค่ะว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กองทุนพยุงหุ้นเข้ามาดูแลนะคะเพราะว่าดัชนีนั้นยังคงอยู่ในระดับสูงส่วนเม็ดเงินที่ไหลเข้าออกในช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ที่ 400 ถึง 500 ล้านบาทต่อวันซึ่งก็ถือว่าน้อยมากนะคะถ้าหากไปเปรียบเทียบกับช่วง 2 เดือนก่อนหน้านี้แล้วก็ 2 ปีก่อนหน้านี้ที่มีเม็ดเงินไหลออกเนี่ยถึง 60,000 ล้านบาท ในกรณีที่บรรดาบริษัทต่างๆนะคะจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวนะคะเพื่อที่จะรองรับกับความผันผวนที่เกิดขึ้นนอกจากเรื่องของตลาดทุนที่ผันผวนแล้วยังมีเรื่องของการตัดสิทธิพิเศษทางศุลกากรหรือว่า GSP 57 รายการกับบริษัทของไทยอันนี้หลายคนกังวลนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะมาตัดกันแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไหมนะคะ คุณจรัมพรเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะไม่กระทบต่อกำไรของบริษัทจดทะเบียนแน่นอนนะคะเพราะว่าการตัดสิทธิ์เนี่ยมีมานานแล้วและบริษัทที่ถูกตัดสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามบริษัททุกบริษัทก็ต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวถ้าหากว่าเกิดปัญหาแบบนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะมาปิดท้ายบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นไทยกันนะคะเมื่อสักครู่เห็นเพจหุ้นขึ้นมาราคาของหุ้นในช่วงนี้นะคะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะเปิดตลาดในแดนบวกค่ะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมขึ้นมาได้9จุดนะคะยืนที่ 1,180 จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ 11,798 ล้านบาทมาดูค่าเงินบาทไทยกันบ้างนะคะเปิดตลาดเช้านี้แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยค่ะ31บาท85สตางค์ถึง87สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากเมื่อวานเย็นปิดไป31บาท87สตางค์ถึง89สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะน้ำมันดิบในตลาดนาเม็กซ์เมื่อคืนนี้ลงมาค่อนข้างแรงนะคะเกือบจะ3เหรียญเลยล่าสุดยืนที่77เหรียญ69เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะราคาทองคำในวันนี้ปรับตัวลดลง150 บาทต่อบาททองคำนะคะคุณผู้ชม โดยทองคำแท่งรับซื้อ 23,450 นะคะขายออก 23,550 ค่ะส่วนรูปพรรณรับซื้อ 23,103 บาทขายออก 23,950 บาทค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณากันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันค่ะ